โอ้มีตอน อ่ะปลาเหรอ
บอกแล้วกัดดี
Seven Day ครับ บาเชียล่า นี่คันเวท4-8 ปอนด์ครับดู action นะงัดเลยครับงัดตรงหนูนี่ครับ ใสสวยด้วย มี yellow อ่ะ นี่ตัวนี้คีบเขียวด้วย
ขอสุดที่ตก ปลาไม่คล่องเลย
ให้คันข้าง ยกพาโชว์หน่อย
ต้องจับหัว
ระวังเบ็ดหน่อย ชิดๆกันนะ
We make and you like.